พี่น้องเอ๋ยผมมีรถ นะครับ มือเดียวป้ายแดงเป็น ฟอร์ดเรนเจอร์ เลขไมล์แค่ หกพัน กว่ากิโล เลขไมล์แค่ หกพัน กว่ากิโล จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะ เครื่อง สองจุดศูนย์ มือเดียวป้ายแดงวิ่งแค่ หกพัน กว่ากิโล รถจะเป็นยังไงไปดูรถกันดีกว่านะพี่น้องนะครับ Open Cab เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ นะ นี่ นะครับ มือเดียวป้ายแดง รถวิ่งแค่ หกพัน กว่ากิโล นะ โคตรสวยเลย มือเดียวป้ายแดง นะครับ เปิดราคาอยู่ที่สี่ เอ่อ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ ผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย ผ้ายางนี้ยังไม่เคยแกะนี่ เบาะอย่างหนาๆ เจ้าของเดิมซื้อมาจอด เด้อพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซล รถสวย ใส่ roll bar มานะ จัดทรงออฟโรดมา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย เลขไมล์วิ่งแค่ หกพัน กว่ากิโล เบิ้งเอาพี่น้องเอ๋ย เชื่อบ่ดิ เฮ้ หกพันเจ็ดร้อยกว่ากิโล ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว นี่ก็มือเดียวป้ายแดงอยู่นี่ เปิดห้างใหม่ๆ ราคาอยู่ที่ แปดแสน เก้าแสนเด้ มือสองนี่หายไปครึ่งหนึ่งเลยล่ะ เครื่องยนต์ดูเอา โคตรสวยเลย นะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆ คลัตช์นิ่ม เกียร์นิ่ม ช่วงล่างนิ่ม โอ้ย ใหม่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว พี่น้องเอ๋ย รีบมาเอาฟ้าวมาด่วนเด้อ ฟอร์ดเรนเจอร์ โอเค